เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
บังเอิญ 16 ตุลาคม 2567 ครับ ให้เด่น 7 กับ 8 2 ตัวมา 1 ตัว 2 ตัวเหนือใต้ 73 74 75 79 83 84 85 และ 87 เลข 3 พลังครับ 84 54 24 87 57 27 89 59 29 เพชรศรีวิชัยครับ ให้ดึง 3 กับ 9 เด่น 3 31 91 33 93 35 95 39 99 อาจารย์เพชรบ่อทอง 42 64 47 67 ดึง 4 กับ 6 เลขเจาะใจลุงหวังครับ เหนือใต้ให้ 5 กับ 7 เด่น 5 53 54 57 59 73 74 75 78 ขุมทรัพย์จะเป็น 758 เลข 5 ดาวเหนือมา 1 ตัว 8 4 และ 9 บางเชงชี้โชคครับ เหนือ 6 กับ 7 ใต้ 5 กับ 8 สิงห์เมืองสายเหนือ 4 กับ 9 ดับ 2 ดึง 4 ใต้ให้ 2 กับ 5 ดับ 8 ดึง 2 อาจารย์โคราชสูตร 1 ให้ 7 7 1 7 4 7 5 7 8 สูตร 2 ให้ 5 5 2 5 3 5 6 5 9 อาจารย์เก่งบางกอก 6 กับ 8 เด่น 8 8 3 6 3 8 4 6 4 8 5 6 5 8 7 6 8 6 6 7 อาจารย์นิวัฒน์ภูหลวงครับ ให้ดึง 4 กับ 7 เด่น 4 4 2 7 2 4 4 7 4 4 6 7 6 4 7 7 7 ส่วนอาจารย์พุนพิงให้เหนือ 8 7 5 และ 4 ใต้ 9 3 6 และ 2 น็อกแชมป์ครับ 7 5 8 และ 9 เด่น 7 อาจารย์พิชิตให้ดึง 9 8 และ 7 ส่วนอาจารย์พลอยใหม่นะครับ ให้เหนือดึง 7 กับ 8 ใต้ให้ดึง 9 กับ 4 อาจารย์ฟ้าใสครับ ดึง 3 6 และ 4 3 2 6 2 4 2 3 3 6 3 4 3 3 4 6 4 4 4 3 6 6 6 4 6 3 9 6 9 4 9 เลขเด่นบนครับ 3 ตัวมา 1 ตัวจะเป็น 7 7 4 7 5 7 8 8 8 3 8 4 8 5 5 5 3 5 4 5 9 อาจารย์นะจะบอกให้ครับ ให้เด่น 8 กับ 4 ส่วนอาจารย์สินทรัพย์ให้เด่น 4 เด่น 5 เด่น 8 ดึง 5 อาจารย์สมศรีสุราชให้ 7 กับ 6 เด่น 7 อาจารย์เสน่ห์ชัยเมืองสตูลนะครับ ให้ 7 กับ 5 ดับ 1 เหนือ 7 2 5 2 7 4 5 4 7 5 7 8 5 5 5 8 อาจารย์นิวัฒน์แว่นครับ เหนือ 6 กับ 3 6 3 3 3 6 5 3 5 6 6 3 6 6 9 3 9 ใต้ล่าง 8 กับ 9 8 0 9 0 8 4 9 4 8 8 9 8 8 9 9 9 อาจารย์ทวีชัยครับ เด่น 7 6 และ 4 7 3 6 3 4 3 7 4 6 4 4 5 7 6 6 5 4 8 7 9 6 9 4 9 อาจารย์เอกชัยครับ เด่น 2 6 7 และ 9 ดึง 7 กับ 9 72 76 77 79 92 96 97 99 อาจารย์ดาวเสาร์ครับ ให้เหนือ 5 9 4 และ 7 ดึง 4 กับ 7 ใต้ล่าง 8 3 2 และ 5 ดึง 3 กับ 5 นาทีทองครับ เด่น 1 3 4 5 และ 7 ดึง 1 5 และ 7 รอยจะเป็นรอย 5 11 13 14 15 17 57 55 54 53 51 71 73 74 75 77 จากเขากรวดปักหลักหน่วยบน 1 3 4 6 และ 7 ให้ 3 6 และ 7 ไปเป็นตัวเด่น อาจารย์ทวีทรัพย์ครับ ดึง 3 5 4 7 และ 9 เด่น 5 4 และ 7 53 43 73 54 44 74 55 45 75 57 47 77 59 49 79 อาจารย์ชาลิติ หลัก 10 บนให้ 3 กับ 9 อาจารย์จินดาเด่น 9 กับ 2 92 93 94 97 23 24 25 27 อาจารย์ตะวัน เมืองเพชรให้ 8 กับ 4 เหนือ 83 85 87 89 45 47 48 และ 49 อาจารย์แนวทางของคมเพชรนะครับ ปักหลัก 10 บน 16 ตุลาคม 1 3 4 5 และ 8 เด่น 4 5 และ 8 อาจารย์แก้วเพชร เหนือใต้ 9 4 7 5 ดึง 4 กับ 5 อาจารย์สิงห์ขนองนา ดึง 2 กับ 5 21 51 23 53 24 54 28 58 เลขยิ้มแฉ่งนะครับ เหนือให้ 2 กับ 5 ใต้ให้ 4 กับ 9 หนุ่มบางนาราปะทะอาจารย์เพชรศรีวิชัยนะครับ ชุดเด่นชนกันจะเป็นเด่น 4 กับ 3 เด่นสุดจะเป็นเด่น 9 4 5 4 6 4 9 3 4 3 6 3 9 4 3 9 5 3 6 9 4 5 3 4 6 ถอดดวงมาเชื่อมดาวครับ 1 6 5 3 และ 9 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ